เป็น The ptp Devil นะครับแถวบ้านเขาเรียก ptp Devil อ้าวอะไรครับแล้วคือเพลินว่าเกิดมาก็ ก็ก็พ่อแม่ให้มาอย่างนี้ครับ ก็ เนื่องจากเป็นเด็กเกิดวันเสาร์ก็เสน่ห์รุนแรงนิดหน่อยก็ต้องทำใจนะครับ <laughs> ก็ ครับผมเมียมีคำคมที่จะฝากครับ ก็คือเมียเปรียบเสมือนตีน เราเปรียบเสมือนเท้าเอ้ยเปรียบเสมือนรองเท้า มันจะเหยียบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับพี่ดีครับ
ผมเอ่อหนึ่งใน ptp Devil อ่าคือผมเนี่ย หล่อที่สุดใน ptp ครับเขาเรียกดักกี้นีโน่ เอ่อ ก็หน้าตาก็ไม่ดีครับไม่ใช่จบจากเมืองนอกขาวเยอะขาวเยอะ เนี่ยหวังมาแล้วคือสอง เอ่อก็แค่
เอา เฮ้ย
ไปก็ออกไปครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ครับ
ครับ ผม X T P D นะครับ เป็นมือซ้ายของพี่เต้เขาครับ ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้พี่เต้เป็นมือขวาผมนะครับ เอ่อ ต้องตามที่ผมหล่อไหม ผมสูงแล้วผมสูง
ตอนนี้อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนไม่ทราบครับภูมิลำเนานะครับ
เอ่อ คนดูแถวบ้าน
เหรอครับอาชีพอาชีพนี้น่าจะเป็นรับข้าราชการทหารใช่ไหมครับใช่ไหม
ขับรถส่งขับรถส่งมาเหมือนกันนะ
พ่อ ขับรถ อ๋อโอเคครับเอาขอบคุณมากครับพี่เอกครับสวัสดีครับ ดู
ไปเที่ยวได้มึงเวลา
พี่เกมคุยสาวเบลเบลเบลหาไปดิ
อันนี้ยังไงพูด
เร็วเร็ว
อันนี้ยังไงพูด
เอาพี่เกมพี่เกมนะน้ำตัวนะครับตัวไหน
คือว่า ผมก็ก็คิดว่าสิมาเรียนโรงเรียนครับผมชื่อเกมครับ ชื่อเกมมาจากหนองบัวผม เป็นเพื่อนของทุกๆคนใน ptp ครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งครับ
แต่ผมก็
แต่
แต่ผมก็หล่อกับเพื่อน
แต่ผมก็ผมเกือบ ผมเกือบจะได้เป็นเอ่อ
ดาวเรียน
ดาวโรงเรียนครับครับนี่นะ
สวัสดีครับผมชื่อพิพัฒน์เรียนซันมาวิทย์ครับผม ครับโตขึ้นผมอยากเป็นวิศวกรครับผม
โอ้ย
ครับผม
เอาพี่ทัศน์ครับพี่ทัศน์ครับรายงานตัวหน่อยเป็นที่ไหนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อพัฒน์คุณพี่เรียครับคุณพี่เรีย
ชื่อพัฒน์ทีเดียวครับ
แค่นี้ บ้านบ้าน บ้านผมเลย
ไม่มีอะไรจะพูดมากมาย
โอ้โห
คนเรามันดูที่จิตใจ งานก็ทำไปแบบจิตใจ ครับ ครับครับ
เรียกยศดีๆครับ เรียกยศดีๆครับ
เดี๋ยวผม ดีครับ
เรียกยศ
ได้ยศครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากครับก็แค่นี้ครับ
ไม่ได้จะพูดมากครับ
สวัสดีครับผมต้าครับ เอ่อที่จริงผมก็หล่อที่สุดนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อยากเข้าผมเป็นเด็กดีครับไอ้พวกเที่ยนี่มันบังคับผมครับครับไปแล้วครับโดนบังคับเดี๋ยวมันตีปากเอาครับไปแล้วครับ ผมไม่รู้ อะไรต่อแล้ววะ
มึงเป็นใครครับ
ผมผม ผมนุ้ยครับ P T Devil ครับ หรือ